เราไปเริ่มกันที่หนุ่มหลอนยาค่ะ ขับรถจากเชียงใหม่จะกลับบ้านที่จังหวัดราชบุรี ระหว่างทางถูกตำรวจเรียกตรวจนะคะ เขาก็คลั่งขึ้นมา ขับรถหนีจนรถพังและจะกระโดดน้ำหนีตำรวจด้วยค่ะ หนุ่มหลอนยาคนนี้คือนายมนตรีอายุ สี่สิบสี่ ปีค่ะ ถูกตำรวจทางหลวงจับกุมได้ที่บริเวณริมถนนเลียบคลองชนหุบรักบ้าน อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม หลังจากที่ขับรถส่ายไปมาบนทางหลวงหมายเลข
เก็บมานานยังเนี่ย
สามสองหนึ่ง
ประมาณ
ลักษณะมึนเมา พอตำรวจเรียกให้หยุดก็ไม่ยอมหยุดรถ
ปีที่แล้ว
แต่ว่าขับรถหลบหนีการจับกุมเป็นระยะทางกว่า
วังเย็น ซื้อมากี่เม็ด
ห้ากิโลเมตร
เสพไปเมื่อไหร่
จนเพลาขาดน้ำมันเครื่องท่วมเครื่องยนต์ขับรถไปต่อไม่ได้
ตอนเย็น
เขาตัดสินใจกระโดดลงคลอง แต่ว่าตำรวจคว้าตัวไว้ได้ทันตำรวจพบยาบ้าครึ่งเม็ดในรถของนายมนตรี ส่วนเจ้าตัว พูดจาไม่รู้เรื่องจับใจความได้เพียงว่ากำลังขับรถจากอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่กลับบ้านที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี ระหว่างทางเสพยาบ้าไปครึ่งเม็ด ก่อนมาเจอกับตำรวจ เมื่อส่งนายมนตรีไปตรวจหาสารเมทแอมเฟตามีนในปัสสาวะ จึงนำตัวไปดำเนินคดีในข้อหาครอบครองสารเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง โดยไม่ได้รับอนุญาต ขับรถแล้วเสพสารเสพติด เสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง และขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ